สวัสดีจ้าช่องแม่เพรียว ชาแนล นะคะ วันนี้แม่เพรียวจะมาพามาดู เอผู้เฒ่าเพิ่นตัดหญ้าค่ะเอตัดตัดตัดเพิ่นว่าสิตากแห้ง ตากแห้งแล้วก็สิใส่ไอ้รถอัดเฟืองรถอัดฟางน่ะมาอัด สิมาอัดไอ้พ่อไอ้เฟืองไอ้เฟืองข้าวไอ้แม่เพรียวที่สิเกี่ยวมื้อนี้ค่ะ ดูกันนะคะว่าไอ้มันสิเป็นยังไงเพราะว่าไอ้เพิ่งจะทำไอ้ เพิ่งสิอัดปีนี้อัดแรก อัดปีแรกไอ้อัดหญ้าไอ้แพงโกล่าอัดแห้งค่ะ ก็เลยตัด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 ไว้ให้มันแห้ง เพิ่นสิอัดไอ้พ่อมไอ้เฟืองเข่าเพิ่นเลยฟางเข่าเพิ่นเลยที่เพิ่นไอ้ สิสิสิใส่รถเกี่ยว นี่นะคะ มันสิเป็นจังได รอติดตามเลยค่ะ ตัดเมื่อวานตอนแรงค่ะเนี่ย ตากแห้งๆแล้วก็อัดเลยค่ะ ให้เป็นไอ้อาหารวัวไอ้ยามไอ้ฝน แปลงนี้แปลงใหญ่ค่ะแปลงนี้ ที่เพิ่นตัดเนี่ยเพิ่งเกิดค่ะเนี่ย หญ้าแพงโกล่านะคะ ยาวโพดแล้วค่ะถึงต้นไอ้มากระบกพอแล้วค่ะ แปลงนี้นะ นี่ค่ะ มาดูใกล้ๆค่ะ มาดูใกล้ๆค่ะ ตัดแบบนี้ค่ะถึงไอ้จัดเก็บง่ายค่ะเราตัดเรียงเป็นแถวเป็นแถวเป็นแถว เวลากวาดก็กวาดง่ายค่ะกวาดไอ้ใส่ล้อเลย ถ้าเกิดว่าสิให้ สิคนไปให้วัวอยู่คอกอ่ะ เอาไอ้ มือเสือไอ้ขูดขูดขูดแล้วก็ใส่ล้อเลยค่ะแต่นี่กะ เออ <laughs> อันนี้เพิ่นกะ ตัดนี่คืออัดแห้งคือว่าไอ้เวลารถไอ้อัดเฟืองมาเพิ่นกะสิกวาดกวาดกวาดใส่รถอัดเฟืองเลย นะคะ มาชมใกล้ๆค่ะพันตัดค่ะ เตรียมแล้วนะคะเตรียมจะอัดแล้วนะเตรียมจะอัดเหมือนอัดฟางข้าวแล้วค่ะปีนี้นะ ได้หลายหญ้าเพิ่นหันเพิ่นปลูกหลายซอยกันปลูกกับแม่เพรียว ชาแนลเนี่ยละอะไรกะ ลูกเนี่ยปลูกปีที่แล้วเนี่ยแม่เพรียวดำเอาค่ะดำไอ้จ้างคนมาดำคือดำเข่าดำนาเขานี่ละ มันบ่ได้เพราะว่ามันห่างเกินไปแล้วทำให้หญ้าอีก หญ้าตัวอื่นน่ะมันเกิดขึ้น เกิดแซมหลาย ก็เลยไถทิ่ม ไถทิ่มเลยก็เลย หว่านเลยค่ะตัดสินใจหว่านคือหว่านนี่หว่านเข่าเนี่ยค่ะ หว่านแล้วก็พากันเหยียบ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  ให้มันจมลงอีหว่านหว่านขี้ตมนะคะนี่แม่เพรียวหว่านขี้ตมค่ะ ก็โอเคค่ะ ผลผลิต น้องงัวอีบ่ได้อีก บ่ได้ขาดหญ้าแล้วยามฝนปีนี้ ขอจบคลิปสั้นๆแค่นี้นะคะ ขอบคุณนะคะ ช่องใหม่หัดทำค่ะ ช่องแม่เพรียว ชาแนลค่ะแม่เพรียวพามาชม วิธีตัดหญ้าเอาไว้อัด อัดแห้งให้น้องวัวกิน ฝากช่องใหม่ด้วยนะคะ ฝากกดติดตามด้วยค่ะ ช่องใหม่หัดทำค่ะ ผิดถูกยังไงจะว่ากันนะคะ ขอบคุณค่ะ